ไอ้คนแบกฟางนี่เหรอคนแบกฟาง นี่เหรอคนแบกฟาง
รอแต่แค่
ฮะ
ขนมเราเนี่ย
เหรอ
เฮ้ย
เออ มันจะอาบน้ำมันร้อน
เฮ้ย
อาบน้ำมันร้อนโอ้มาเป็นกองทัพเลยครับนี่
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปเอาของใครมาเจ๊ ไปเอาของใครมา
นี่อะไรเนี่ยมีอะไรนะ เดี๋ยวมันซูนตั้งแต่ละ
ได้อะไร
ก็นุกจักกินละ บุมรำพลึกเหรอ
สกว้าวเลย หนิง <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องอีสานใต้ชาแนลนะครับ พอที่จะถ่ายอัปเดตข้าวนาปรังให้ FC ได้ชมนะครับ เสียสนธยาขนฟางก็มาพอดีก็เลยแวะคุยกันสักพักหนึ่งนะครับ มาชมนะครับบอกว่าข้าวสวย ยังไม่ถึง2 เดือนนะครับนี่ก็ วันที่ 11 นี้ก็จะถึง2 เดือนนะครับ ถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะครับผมบอกว่าใส่ปุ๋ยคอกโอ้เขาบอกว่าสวยครับ คือใส่ปุ๋ยคอกมันจะเขียวนานนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีก็จะเขียวแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยก็อัปเดตให้ FC ได้ชมนะครับ นี่ครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ <laughs> พิกัดนาก็อยู่ นี่ครับบ้านหัวเสือ ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นนาปรังข้าวหอมนิลนะครับ เป็นข้าว ที่จะออกสีดำๆนะครับเวลาสุกนะครับ ข้าวสุขภาพนะครับน้ำตาลน้อยนะครับ ให้ดูต้นยางนาครับกำลังสวยเลย ก็มาอัปเดต ข้าวให้ FC ได้ชมนะครับ ข้าวนี้อายุ จะอยู่ที่ประมาณ30วันนะครับ ก็ประมาณ2 เดือนครึ่งก็ จะเริ่มออกรวงนะครับ 3 เดือนกว่าๆนะครับ ประมาณ 3 เดือน 10 วันครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อนๆ FC ที่ต้องการข้าวพันธุ์ ก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ถ่ายเห็นบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนะครับ อันนี้ยังเป็นทางเกวียนอยู่เลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ช่วงนี้ก็เดือนกุมภานะครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภา65นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ชมนะครับ ดู ตรงนา ของน้าฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำก็จะดูว่า ออกแห้งแล้งนะครับ เพราะว่าจะเข้า สู่หน้าแล้งเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ยังเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นกล้วยก็งามนะครับอวบๆนะครับ มีต้นขนุนด้วยนะครับนี่ ต้นขนุนต้นมะละกอก็ปลูกแซมไปนะครับ เป็นปั้นคันนาให้ใหญ่นะครับ ปั้นคันนาให้ใหญ่แล้วก็ ปลูกผักสวนครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด เนี่ยครับ ตรงนี้ก็มีทั้งน้อยหนา มีทั้งมะเขือนะครับ ปลูกสลับกันไปนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเราก็มาชมแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยครับ นี่ก็เป็นควาย เป็นวัวของอีสานใต้ชาแนลเองนะครับ แต่บรรยากาศนะครับ กบเขียดร้อง ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ FC ได้ชมนะครับ พิกัดนาก็อยู่บ้านหัวเสือนะครับตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กล้วยฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ นาประมาณ3 ไร่นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้น2 ไร่นะครับ เป็น5 ไร่นะครับ ถ่ายฝั่งนี้น่าจะย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวสต็อปตรงนี้ก่อนแล้วไปถ่ายฝั่งนู้นมานะครับ จะได้ไม่ย้อนแสง โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวประมาณข้าว ประมาณอีกสักครึ่งเดือนนะครับ ข้าวก็จะออกรวงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ FC ได้ชมกันนะครับ ครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดดีๆ คลิปดีๆ จาก Channel ของเราเนี่ยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ